สวัสดีครับ แฟนเพจแล้วก็ผู้ติดตามทาง ยูทูป นะครับ คลิปนี้ผมเคยลงไปแล้วนะครับ ใน ทั้งสองช่องทางนั่นแหละ แต่ว่ามัน มีผิดพลาดนิดนึง ผิดพลาดนิดนึง พอดีมีแฟนเพจบอกมา ก็ เลย มาถ่ายแก้ใหม่ คือ ในคลิปก่อนหน้านั้นน่ะ เกี่ยวกับตัวลดกำลังอัดของ เวฟ100 110 คาบู ในดีมก็มีเหมือนกันนะครับ คือจะเป็น หน้าตาประมาณ ไม่ใช่ประมาณนี้อันเนี้ยเอาของจริงให้ดูเลย ที่แคมจะเป็นอย่างนี้นะครับ แคมทรงเดียวกันหน้าตาเหมือนกันนี่แหละ ตัวนี้ฝั่ง ID นี่ฝั่งไอเสียนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ลูกเบี้ยวลดกำลังอัด ซึ่งมันจะ หมุนได้ทางเดียวนะครับ หมุนได้ทางเดียว ส่วนอีกทางหนึ่งมันจะล็อกนะครับ ในเวลาทำงานน่ะมันจะหมุนแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้จะต้องไม่หมุนตาม จะต้องไม่หมุนตาม โดยมี แผ่นประกบตัวนี้นะครับ มาคอยล็อกไว้ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ ก็ดันไว้ไม่ให้มันหมุนนั่นแหละครับ ดันไว้นะครับ ดันไว้ไม่ให้มันหมุนตาม แต่นี้ ผมก็จะทำให้ดูนั่นแหละว่าทางที่ถูกต้อง ของการใส่แผ่นตัวเนี้ย มันใส่ด้านไหน ทีนี้ผมก็เลย ถ่ายคลิปไป ก็ส่วนใหญ่มันจะเป็นกลุ่มช่างนะครับ กลุ่มช่างที่เข้ามาดูแล้วก็เข้ามาถามกัน มันพลาดตรงนิดนึง คือจริงๆอะผมเน้นแค่ว่า ใส่ฝั่งนี้ หรือใส่ฝั่งนี้เฉยๆ ใส่ด้านนี้หรือใส่ด้านนี้เฉยๆ ขวาหรือซ้ายเฉยๆ ในคลิปก่อนนะครับ ในคลิปก่อนนั้นน่ะ ก็ตั้งใจ จะบอกเฉยๆว่าให้ใส่ฝั่งไหน เพราะที่เขาใส่ผิดกัน เขาใส่ด้านนี้นะครับ อันนี้ไอดีนะครับ อันนี้ไอเสียท่อไอเสียอยู่ด้านล่างนะครับ ฝั่งนี้ไอดี คือที่เขาใส่ผิดกันเนี่ย เขาใส่ด้านนี้นะครับ ใส่ด้านนี้ คือด้านขวามือนั่นเองใส่ด้านขวามือถามว่าใส่ได้ไหมมันใส่เข้าเหมือนกัน แต่ทีนี้ มันจะทำงานไม่ได้นะครับเพราะจุดทำงานที่มันทำงานร่วมกันคือตัวนี้ พอเราใส่ผิดฝั่งเนี่ย ตัวนี้มันก็หมุนไปทั่ว แล้วแต่มันจะหมุนไป ถ้ามันหมุนไปในตำแหน่งที่ลูกเบี้ยวต่ำกว่าแคมมันจะมีด้านที่ต่ำกว่า ผมหาก่อนนะครับ จุดนี้นะครับ เรียบๆเนี่ย มันจะต่ำกว่าคือตามจริงมันต้องล็อกให้อยู่ตำแหน่งนี้นะครับแล้วทีนี้กระเดื่องวาล์วเนี่ย กระเดื่องวาล์วจะอยู่แบบนี้ ก็วาล์วทำงานปกติปิดเปิดปกติแต่ในจังหวะที่มันทำงานเนี่ย ลูกเบี้ยวเนี่ย มันจะอยู่อย่างนี้นะครับ มันจะหมุนถอยมา หมุนถอยมาหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเวลาเราดับเครื่องเนี่ย อันนี้เครื่องติดนะครับหมุนไปอย่างนี้แต่เวลาพอเราดับเครื่องปั๊บ เมื่อมันไม่มีการจุดระเบิดลูกสูบมันสู้กำลังอัดไม่ได้มันก็จะถอยหลังนะครับ พอมันถอยหลังมันก็จะทำให้ดึง ลูกเบี้ยวตัวเนี้ย ถอยหลังมาด้วย พอมันดึงถอยหลังมาด้วยปั๊บ ลูกเบี้ยวเนี่ย ลูกเบี้ยวลดกำลังอัดเนี่ยมันสูงกว่า แคม มันก็เลยไปยกนะครับยกด้านเนี้ย มันก็เลยไปยกกระเดื่องวาล์วไอเสียมันทำให้วาล์วไอเสียนะเปิดค้างแต่ค้างไม่เยอะนะครับค้างสัก สูงขึ้นมาสักประมาณมิลกว่า2 มิลนี่แหละเปิดค้างเพื่อให้วาล์วไอเสียนะมันรั่ว ชั่วคราวนะครับไม่ได้รั่วตลอด ให้มันรั่วชั่วคราวทีนี้เวลาคุณมาสตาร์ทปั๊บ ด้วยช่วงแรกที่ กำลังอัดมันรั่วเพราะวาล์วไอเสียเปิดค้างเนี่ยมันก็เลยทำให้ สตาร์ทง่ายเบาแรง ไม่แข็งเท้านะครับ หลักการมันเป็นแบบนี้ นี่ย้อนมาไอคลิปที่ผ่านมานะผมก็เน้นแค่ตรงนี้เฉยๆว่ามันอยู่ซ้ายหรือขวา ทีนี้ถ้าไอการใส่ผิดเนี่ย ใส่ผิดก็คือด้านขวาเนี่ยใส่ผิด เพราะมันไปล็อก ตัวนี้ไม่ได้นะครับ มันไปล็อกตรงนี้ไม่ได้ ทางที่ถูกต้อง คือใส่ด้านนี้นะครับ สังเกตดูเว้าๆนะครับ เว้าๆไอ้ตัวนี้มันก็เว้าเหมือนกันนะครับมันจะอยู่อย่างนี้ มันจะอยู่แบบนี้นะครับคือมันจะเว้าอยู่แบบนี้ ตรงนี้เว้าตัวนี้ก็เว้าเข้ามา ตำแหน่งนี้นะครับถูกต้อง เนี่ย นะครับ แบบนี้นะครับอยู่แบบนี้ ทีนี้ ไอ้ที่ผมมาแก้ถ่ายใหม่นะว่า ทำไมถึงมาถ่ายใหม่ ตอนนั้นนะผมเน้นแค่ว่า ฝั่งนี้กับฝั่งนี้เฉยแต่ตอนที่ผมสาธิตในคลิปที่ลบไปแล้วอะ ผมมาหมุนตรงนี้กลับฝั่งซึ่งถ้าผมประกอบ เองอะ มันไม่พลาดอยู่แล้ว การที่ใส่ไปเป็นตำแหน่งเนี้ย ยังไงมันก็ใส่ไม่ได้ใช้งานไม่ได้ ตรงนี้คลิปนี้ผมเลยมาถ่ายแก้ว่า ให้มันอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็ช่วงเว้า สังเกตช่วงเว้านะครับ แล้วก็ตรงนี้เว้าเหมือนกัน ใส่แบบนี้นะครับ คลิปนี้ก็ทำขึ้นมาเพื่อ อธิบายว่า มันมี เพื่อนช่างนะครับสมาชิกในกลุ่ม ถาม เขาเจองานที่ลูกค้าทำมาเองหรืออะไรนี่แหละผมก็จำได้ไม่หมดนะครับ แล้วเขาก็ถ่ายรูปมาว่า แผ่นเนี้ยมันอยู่ฝั่งนี้นะครับ ทีนี้รถมันก็จะมีการติดยากเร่งไม่ขึ้นนู่นนี่นั่นนะครับเพราะว่าวาล์วไอเสียมันเปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดนะครับ ผมก็เลย ทีนี้คลิปมันจำกัดไง คลิปมันจำกัดเวลาก็เลยไม่ได้พิถีพิถันอะไรมากมายเดี๋ยวต่อจากนี้นะครับผมจะ ตรวจให้มันถี่ถ้วนกว่านี้ครับก็ขอบคุณ FC นะครับที่ติติงมาว่า ให้ คือฝั่งซ้ายนะถูกแต่ให้ทำตรงเนี้ยให้มันถูกด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้มันผิดนะครับแบบนี้นะครับ อยู่ฝั่งซ้ายมือแล้วก็ สังเกต ตรงนี้ที่มันเว้าแล้วก็ตัวนี้ แบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่า เราไม่อยากใส่แล้วแล้วก็เราเป็นคนใช้เองกำลังขายังดีอยู่ไม่ใช่คนแก่ใช้ ไม่ใช่ผู้สูงวัยใช้นะครับ แต่ตัวนี้มันจะมีปัญหาอยู่นะครับ ถามว่ามีปัญหาอะไรบ้างผมจะบอกนะครับ คือมันเราไม่ใช้ก็ได้ยกเลิกใช้ก็ได้ ปัญหาที่ว่ามันจะมีลูกปืนในนี้แตก ลูกปืนในนี้หลวมนะครับในนี้มันจะเป็นลูกปืนวันเวนะครับ คือมันจะทำให้ไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมโยกให้ดูนะ เนี่ย มันดังได้คอนได้ มันดังได้คอนได้มีเสียงดังได้ทั้งที่ ระยะวาล์วก็โอเคโซ่เราลิ้นนู่นนี่นั่นโอเคเพราะว่าผมเคยเจอ ตัวนี้มันดัง และอีกจุดหนึ่ง ก็ จากที่ ลดกำลังอัดกลายเป็นว่าไม่ยอมลดกำลังอัดซะแล้ว เพราะอะไรก็เพราะลูกปืนเสียอีกเหมือนกัน มันไปอยู่ในตำแหน่งนี้ตลอด เนี่ยมันอยู่ตำแหน่งนี้ตลอดนะครับมันไม่หมุนกลับไง มันไม่หมุนกลับตามแคมทำไมมันไม่หมุนกลับก็เพราะลูกปืนมันเสีย มันก็อยู่ตำแหน่งที่ เรียบตัวเนี้ยตลอดอยู่ในตำแหน่งนี้ตลอดเลย มันก็ทำให้สตาร์ทแข็งสตาร์ทแน่น ทีนี้ถ้าเราจะไม่ใช้เราจะยกเลิกใช้ เราตีลูกปืนออกนะครับ ตีลูกปืนออกเอาชุดนี้ออก ตีลูกปืนออกเอาชุดนี้ออก เอาตัวอย่างมาให้ดูพอเราตีออกแล้วนะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วตรงนี้มันจะมีรูน้ำมัน รูน้ำมันเลี้ยงอะไรรูน้ำมันเลี้ยงไอ้ตัวนั้นนั่นแหละ ทีนี้น้ำมันจะเข้าไปหล่อเลี้ยงเข้าทางร่องกลางนี้ ก็คือเข้าตัวนี้ด้วย เข้าทางร่องกลางด้วย ของเดิมจะมาออกนี้เพื่อเลี้ยงลูกเบี้ยวลูกเบี้ยวลดกำลังอัดนะ มาออกรูนี้ มาออกรูนี้ก็คือหล่อลื่นกระเดื่องวาล์ว ทีนี้เมื่อเราออกไปแล้วเนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นรูโบ รูก็ใกล้เคียงกับรูนี้แหละ ให้เราทำการอุดนะครับอุดเพื่ออะไรอุดเพื่อรักษาแรงดันน้ำมันที่มันขึ้นมานะ รักษาแรงดันน้ำมันที่มันขึ้นมาและก็ไม่ให้มันออกมาตรงนี้ มากเกินไป เพื่อให้มันยังวิ่งผ่านมาหล่อลื่น ตรงนี้ตรงนี้ด้วย ถ้าตรงนี้รั่ว ตรงนี้ก็มาไม่แรงตรงนี้ก็มาไม่แรง และอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ต้องแก้ไขตามกัน คือให้ใส่ลูกปืน ที่มีฝาปิดนะครับ เราเบิกใหม่ก็ได้เน้นว่ามีฝาปิดเหล็ก ถ้าหาด้านเดียวไม่ได้ เราก็ เอารุ่นฝาปิดเหล็ก2ด้านนั่นแหละแต่เรามางัดออก ด้านหนึ่ง ให้มันเป็นอย่างเงี้ย นะครับ ด้านนี้เปิดด้านนี้ปิดแล้วก็อุดรูตัวนี้ซะ อุดรูตัวนี้ซะ ทีนี้มันจะว่าไปมันก็สตาร์ทง่ายเลยนะแต่มันอาจจะแข็งหน่อยคือเวลาเราวางเท้าลงไปเนี่ย มันจะติดตลอดแน่นตลอดพอบางคน วางเท้าแล้วลูดลงไปบางคน เหมือนใจหายเครื่องมันหลวมเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ก็ ถ้าจะเอาออกก็เอาออกแบบนี้ส่วนแผ่นตัวนี้ ก็ ใส่ ไว้เหมือนเดิมได้เพราะว่ามันก็ไม่ได้ทำงานอะไรแล้วนะครับ ไม่ได้ทำงานอะไรแล้วแล้วมันก็จะ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอะไรใส่เพื่อไม่ให้กระเดื่องมันดิ้นซ้ายดิ้นขวานะครับ ก็น่าจะโอเคครบถ้วนนะครับ นะ นี่นะครับ ก็อยากรู้ อะไรนะครับที่ผมรู้อะ หรืออยาก ให้ทำคลิปแนวไหนถ้าผมสามารถทำให้ได้มีเวลานะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ที่มันสามารถถ่ายได้ หรืออยากรู้เรื่องอะไรอยากให้อธิบายเกี่ยวกับ ชิ้นส่วนตัวไหนในเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์นะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับคอมเมนต์มาได้อยากรู้เรื่องนั้นอยากให้ทำคลิปเรื่องนู้นเรื่องนี้นะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับฝากกด ติดตามนะครับ ถ้าแชร์เห็นมีประโยชน์ก็แชร์เก็บไปไว้ดูได้ โอเคนะครับครบถ้วน สวัสดีครับ